สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเจริญจำเหล่าในวันที่ 26 ตุลาคม 2565 พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมานะครับก็ไม่ได้ก็ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับแต่มาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องผู้ฟังไปครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมานะครับวันนี้ก็เป็นวันที่จะมีรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับทางพม่านั้นก็ได้ใช้ทางอากาศยานได้เฮลิคอปเตอร์เข้าจู่โจมตีทุกพื้นที่ของในประเทศเมียนมาที่ได้ติดกับแนวชายแดนต่างๆนะครับประเด็นแรกก็ผมจะพาพี่น้องมาที่กองกำลัง KNU กองพลที่ 6 กันก่อนนะครับที่ได้มีการร่วมกันกับกองกำลัง KNLA นะครับขึ้นไปจู่โจมตียึดฐานของกองทัพลูกน้องมินอลายได้สำเร็จอีก2ฐานนะครับในวันนี้เพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอลายที่ได้เสียฐานไปแล้วนะครับก็ได้มีการขนทางอากาศยาน2ลำและเฮลิคอปเตอร์5ลำเข้ามาจู่โจมตีในพื้นที่ต่างๆที่มีการสูญเสียทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพเมียนลายตามกองทัพต่างๆนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องเมียนลายมีการตึงเครียดอย่างหนักนะครับเพราะว่าฝ่ายเมียนลายนั้นไม่สามารถเข้ายึดพื้นที่ต่างๆของกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA และกะเหรี่ยงกองพลที่ 6 ของกะเหรี่ยง KNU ได้แต่อย่างใดนะครับมีแต่การเสียแล้วเสียอีกนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง KNU นะครับเข้าไปยึดฐานถึงติดกับที่ติดทางเข้าของเมียวดี1ฐานนะครับเพราะว่าได้ลุกล้ำเข้าไปในเขตเมียวดีแล้วนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายก็ได้มีการตึงเครียดเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนในเวลาฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายที่พยายามเสริมทัพและขนขบวนเข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยง KNLA และกะเหรี่ยง KNU อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยงที่ได้มีทางกองกำลังพี่น้องกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาวรัฐมอญที่ติดกลับที่ในพื้นที่ของรัฐมอญที่เวียงตะทงนะครับก็ได้มีทหารเป็นจำนวนมากเข้ามาร่วมเข้าไปโจมตีกองทัพลูกน้องเมืองลายนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายที่มีลูกน้องเป็นจำนวนมากที่พยายามเถิมเข้ามาในพื้นที่นะครับที่จะเข้ามายึดฐานต่างๆของกองกำลังกะเหรี่ยง KNU กองพลที่ 6 ก็ไม่สามารถยึดได้นะครับเพราะเป็นในพื้นที่กะเหรี่ยงกอจุนเลที่ได้มีการถูกระเบิดและลูกระเบิดใหญ่ของกองทัพลูกน้องเมืองลายยิงมาทางไกลและใช้ทางอากาศยานถึงใจบ้านเรือนของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงและมีการเสียหายไปไม่ต่ำกว่า30หลังนะครับที่ได้ถูกไฟเผาไปก็ประมาณ11หลังนะครับพี่น้องประชาชนก็ได้ตื่นกระหนกกันนะครับก็พากันหนีออกจากพื้นที่และไปหาที่ปลอดภัยหรือไปอยู่ตามบ้านเพื่อนที่จังหวัดต่างๆนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมีลายที่ได้เจิมทัพและขบวนเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ เวลานี้นะครับฝ่ายกองทัพมินลายที่เป็นข้ามายา308ที่ได้เข้ามาเหยียบกับระเบิดของกองกำลัง KNLA นะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายมีการร่วมตายที่เลียว4นายและบาดเจ็บ8นายนะครับในเวลาประมาณ 15:28 น.นะครับได้มีฝ่ายขบวนของกองทัพลูกน้องมินลายที่ไล่ขนขบวนและอาวุธยุทโธปกรณ์เสบียงอาหารต่างๆนะครับที่จะเข้ามาสู่ที่เขตติดกับโยวาเล่นะครับของกะเหรี่ยง KNLA ในพื้นที่กะเหรี่ยงเกาะซูเลนะครับก็ทำให้ฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยงเกาะซูเลใช้ทางสไนเปอร์ยิงผู้พันของกองทัพลูกน้องเมืองลายที่เป็นทหารรองผู้สูงสุดนะครับก็ได้เสียชีวิตคาที่อีก1นายและพร้อมลูกน้องอีก8นายนะครับเวลานี้นะครับก็เป็นในเวลาที่ประทะกันอย่างดุเดือดและมีการทิ้งระเบิดอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายที่ไล่ขนทางอากาศยานเข้ามาถล่มในพื้นที่อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายนะครับได้มีการเสริมทัพเข้ามาที่จะหวังมายึดค่ายของกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA ที่เกียรตินารีนะครับกองทัพลูกน้องเมืองลายที่เป็นกองพันที่8และคามายา304นะครับที่เข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยง KNLA ได้บุกรุกเข้ามากำลังทหาร30กันนายนะครับก็ได้ถูกปิดล้อมเรียบร้อยและทำให้ฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA กระหน่ำยิงเสียชีวิตทั้งหมดนะครับไม่สามารถออกได้จากพื้นที่และมีการยึดอาวุธปืนและกระสุนของกองทัพลูกน้องเมืองลายและพร้อมทั้งปืนโคกอีก2กระบอกนะครับที่ได้ยึดทั้งหมดก็เป็นจำนวนมากและฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายก็ไม่พอใจนะครับก็ได้ประสานงานกันให้ขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยง KNLA ประมาณ5ลำนะครับมาถึงระเบิดไปมั่วซั่วทั่วไปทุกพื้นที่และถึงใจบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงเกาะสุเลนะครับในเวลา 16:05 น.ได้มีกองทัพลูกน้องเมียลายนะครับก็ได้ขนขบวนเข้ามาในพื้นที่กำลังพล80กันนายนะครับก็ได้ถูกโจมตีด้วยอาวุธปืนขนาดใหญ่และปืนทางไกลนะครับก็ได้ปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับเสียงปืนก็สนั่นหวั่นไหวทั่วไปทุกทิศทุกทางพี่น้องประชาชนก็ได้ตื่นตระหนกตกใจและพากันหนีไปคนละทิศคนละทางนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องเมียลายนะครับที่ได้อาศัยทางอากาศยานได้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินขับไล่นะครับก็ทำให้ทางขบวนของกองทัพลูกน้องเมืองลายนะครับที่ไล่ขนเข้ามาในพื้นที่นะครับได้มีการสูญเสียเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยงกอจูเลและกะเหรี่ยง KNLA และกะเหรี่ยงกองพลที่6นะครับละรวมกำลังการเข้าไปสกัดพื้นที่และปิดล้อมทหารลูกน้องเมืองลายนะครับมีการสูญเสียและเริ่มตายเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนว่าและฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายนะครับก็ได้ใช้ทางอากาศยานเข้ามาโจมตีแทนนะครับก็ใช้ทางลุก ระเบิดขนาดใหญ่ทิ้งใจบ้านเรือนพี่น้องประชาชนต่างๆทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับและฝ่ายกองทัพลูกน้องเมียลายก็ได้มีการประสานงานให้ขนเฮลิคอปเตอร์มาส่งอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารต่างๆที่ได้เกิดการปะทะกันตามแนวชายแดนเมียวดีและที่เขตเกาะชูเลที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA และกะเหรี่ยงกองพลที่ 6 ที่ได้ประจำการตามแนวชายแดนต่างๆนะครับก็ไล่เห็นฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายนะครับไล่เห็นการขนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับณเวลานี้นะครับเป็นในเวลาปะทะกันอย่างดุเดือดมากนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายก็ไม่มีทางออกและใช้ทางอากาศยานเข้ามาโจมตีแทนนะครับครับเรามาต่อกันที่ประเด็นที่ 2 ที่กระเลง KNDF หรือกระเด่งแรงนะครับก็ได้เกิดการประทะกันเช่นกันนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายที่ได้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของกระเลง KNDF หรือกระเลงกระเลนนีที่ได้ประจำการในพื้นที่เขตลอยก่อนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายนะครับมีการล้มตายเช่นกันนะครับเพราะว่ากองทัพลูกน้องเมืองลายไม่คุ้นเคยในพื้นที่นะครับก็ได้ถูกฝ่ายพี่น้องประชาชนรายงานให้กองกำลัง KNDF หรือกะเหรี่ยงกะเรนดีเข้าไปดักยิงตามพื้นที่ต่างๆทำให้ลูกน้องเมืองลายได้ล้มตายเพิ่มขึ้นอีก 8 นายและมีการได้รับบาดเจ็บ10 กว่านายนะครับฝ่ายกองกำลังลูกน้องเมืองลายนะครับที่ได้สกัดพื้นที่และถนนต่างๆตรวจค้นพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาตามบนท้องถนนต่างๆและมีการรีดไถทรัพย์สินพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากและฝ่ายกองทัพลูกน้องเมียลายที่ได้วางแผนการที่จะเข้ามากดขี่รังแกพี่น้องประชาชนที่อยู่ประจำหมู่บ้านในพื้นที่ชาวกระดิ่งแดงและได้เกิดการปะทะกันขึ้นซ้ำอีกหลายรอบนะครับเพราะว่าในเขตหมู่บ้านปุงลาวและลงมาในเขตติดกับทางรัฐานของลอยแหลมทางภาคใต้ที่ติดกับรัฐฉานนะครับ และฝ่ายกองทัพลูกน้องเวลาที่ไล่เสริมขบวนและไล่บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยง KNDF หรือกะเหรี่ยงกะเลนดีนะครับก็ได้มีกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็เข้ามาร่วมโจมตีด้วยนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายได้มีการสูญเสียและเสียเปรียบเป็นจำนวนฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและกลุ่มกองกำลังกะเหรี่ยงกะเลนดีที่เป็นกะเหรี่ยงแรงเข้าไปจู่โจมตีดักยิงตามบนท้องถนนและภูเขาต่างๆนะครับทำให้ยึดขบวนของกองทัพลูกน้องเมืองลาย2 คันได้และมีการเผาทำลายทิ้งนะครับก็ยึดเอาอาวุธปืนและกระสุนปืนและอาหารต่างๆที่ไล่ติดรถของกองทัพลูกน้องเมืองลายมานะครับก็นอกจากนั้นฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายก็ได้มีการล่าถอยออกจากพื้นที่และไล่ประสานงานให้ขนเฮลิคอปเตอร์2 ลำเข้ามาจู่โจมตีในพื้นที่ของกะเหรี่ยง KNDF หรือกะเหรี่ยงกะเลนดีนะครับก็ได้มีการทิ้งระเบิดประมาณ10 กว่าลูกไล่นะครับทิ้งใส่เฉพาะบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนและที่เป็น สัตว์เลี้ยงต่างๆที่ได้มีตามไร่ตามนาของพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บจากระเบิดของกองทัพลูกน้องเมื่อหลาย2คนนะครับที่ในพื้นที่กะเหรี่ยงกะเรนีนะครับแต่ได้หามส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องประชาชนก็ปลอดภัยแล้วไม่น่าเป็นห่วงเท่าใดนะครับแต่ฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง KNDF ก็ปลอดภัยดีนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับก็เป็นฝ่ายได้เปรียบกว่านะครับทั้งสองกองกำลังหรือสองพื้นที่หรือกะเหรี่ยง KNU ก็ไม่มีการเสียชีวิตนะครับก็เป็นในพื้นที่ได้เปรียบกว่ากองทัพลูกน้องมินออนไลน์นะครับในเวลา 16:18 นาทีได้มีเครื่องบินขับไล่ของกองทัพลูกน้องมีหลายสองลำที่เข้ามาทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ในพื้นที่ของเฉียดกะเหรี่ยงกอจูเลและกะเหรี่ยง KNDF ที่ติดกันนะครับก็ได้มีการทำลายบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนสองหลังนะครับแต่พี่น้องประชาชนไม่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างใดเพราะว่าพี่น้องประชาชนอพยพหนีออกล่วงหน้าไปแล้วนะครับ การกระทำของกองทัพลูกน้องหรือลูกมินออนไลน์นั้นก็เอาพี่น้องประชาชนและโรงเรียนและวัดวาอุโบสถต่างๆเป็นเป้าหมายของกองทัพนะครับก็มีการทิ้งระเบิดบ่อยครั้งนะครับการพยายามจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ให้หมดเกลี้ยงภายใน 2025 ให้ได้นะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับเย็นนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกท่านครับ